สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้า เสนอเมนูหนึ่งปลานิล <laughs> ตัวยุ่งพี่น้องเอ้ยหนึ่งปลานิลใส่ สารพัดผักใส่มะเขือหมัก แตงก็มีใส่เห็ดนางฟ้าแล้วก็ใส่ กะหล่ำจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บ อันนี้ก็แจ่วมะเขือเคี่ย เขือเทศมะเขือเคี่ยปนกันจ้า มามามาพี่น้องมามากินข้าวนำกันมาเด้อมาเด้อ หิวข้าว มาแม่ แตงแต่กินดีแท้ มาแล้วจ้าผู้เก่าผู้ใหม่กินข้าวนำกัน โอ้ เฮ็ดมาแต่หลายมาใส่เบิด หนึ่งแล้วยุบ
พ่อกินข้าว
น้องเจ้ามายุ่งเด้อ ว่าสิมีน้องนะ เอิ้นเพื่อนกินข้าวแน่
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อครับ ทุจ้าเด้อ ทุจ้าบ๊ายบา
พูดจาก่อน เห็นบ่กล้องนั่นเห็นไหม
ยจุ๊บ กินข้าวยามใดยามนั้นล่ะพี่น้องจอมกวน
คันพ่ออยู่เป็นจั่งซี้พี่น้องอยู่กับแม่บ่ค่อยอันนี้ปานใดดอกย้านถือง่าย ดูว่ามีผู้ตามใจอยู่ก็เลยบ่ค่อยอย่าหยุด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 มันสิสายอันนี้แม่ มาทางนี้ลูก เอาไหม อ่ะ ไม่เดี๋ยวทิ้ง หาปลาก็บ่เห็นปลาตัวมึงใหญ่พี่น้อง แจ่วก็แซ่บแซ่บ อย่าลูก มาป้อนไผ สิป้อนพ่อ บีบ่สิติดมือ
อืม
เอาขนาดนึ่งได้ตั้งนานยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย เปสายกล้องแม่เด้อสายไมค์แม่เด้อ
อืม
อย่าลูก เนื้อปลาใส่ว่า จุ่งอย่างเดียว
อืม
อาจจะมองลูกเถอะพี่ไหนลูก
อืม
พอแล้วลูกพอแล้ว พอกินข้าว ไป ใส่ผักหลายคักพี่น้องเอ้ยบ่หลายก็บ่แซ่บ เหลือก็กินฮอดมื้ออื่นพู้นล่ะเนี่ย แม่บ่กิน
<laughs> ติดแก้มพ่อบ่
โอ้ยมันดื้อเด้ดุกะเด้ อย่าเรียนเตะกล่องแม่เด้อ เสียงดังลูกเสียงดัง นี่มะเขือ มา มะเขือกะหวานจ่วยๆพี่น้องเอ้ย
แซ่บ อืม
สมอยากแซ่บ ถือแก้วแล้วโดดไป
บ่เมื่อยบ่ลูกฮะ
บีไป อุ้ยพอจะติดมือไปป้อนพ่อ
อืม
ไปมาพี่ มีไปเยอะ ดื้อแห้งพี่น้องเอ้ยลูกสาวข่อย ถ้าหากพอเขาก็สิป้อนจะพอหรอก อืม อืม
ได้น้อพี่น้อง เลิกงานมา5 โมง6 โมง ได้หยังกินน้อ
กินตั้งนานก็สิถาม
กิน ดึงบาร์กันนะครับ
คืนเขาก่อนยังเบา ปลาแซ่บแซ่บพี่น้อง มันนัวก็ได้แซ่บ มาซูมเจ้าหน้าที่10 นาที อาหารดีต่อสุขภาพเนาะพี่น้อง หนึ่งปลาหนึ่งผักหนึ่งหลายๆอย่างร่วมกัน
จะเริ่มเมื่อจักสิกินหยัง เลิกงานมาต้องนั่งคิดซะก่อน ว่าไปซื้อมากิน
หลบได้ลูกหลบเนี้ย พ่อได้ดูป้อนพ่อหลายเวียนไปเวียนมาอยู่ คือว่าป้อนแม่เนี่ยหึ แม่นั่งอยู่ใกล้ๆนี่แม่ แม่เบิ่ง กินเหรอพี่น้องเอ้ย
ยัง
เม็ดมะถั่ว มาสวัสดีลุงป้าน้าอากับแม่ปิดคลิปแล้วเร็ว มานี่มาลูกมา มาสวัสดีจ้าก่อนเร็ว มา อ่ะ สวัสดีค่ะ ทำสวยๆ สวัสดีค่ะ อันนี้ทิ้งไปก่อน อ่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องน้องส้มโอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ ไป บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย จุ๊บด้วยลูก ไป ไปลูกไป ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย อิ่ม ที่เข้ามาติดตามกัน มาให้กำลังใจกันจ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า พี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละจ้า 10 กว่านาทีแล้ว